สวัสดีค่ะ วันนี้ยุ้ยกับพี่แมวก็จะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่จังหวัดอุทัยธานี 2 วัน 1 คืนนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรากลับมาเที่ยวที่อุทัยเพราะว่าครั้งที่แล้วไปนะก็คือประทับใจมากๆเลยค่ะ รอบที่แล้วนะเราไปเที่ยวทางโซนในตัวเมือง แถวอำเภอลานสักนะไปทางหุบป่าตาดทางนั้น รอบนี้เราจะไปเที่ยวกันที่อำเภอบ้านไร่ค่ะ ซึ่งที่เนี่ยอำเภอบ้านไร่อะเมื่อกี้ยุ้ยก็ขับรถมาจากทางสุพรรณบุรีนะจะอยู่ใกล้กว่ามากค่ะ ถ้าใครจะมาเที่ยวที่อำเภอบ้านไร่นะคะ ก็สามารถมาทางสุพรรณบุรีแบบยุ้ยก็ได้ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอบ้านไร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปกันที่ที่แรกก็คือตลาดซาวไฮ่ค่ะ จะไปหาของกินไปดูซิว่ามีอะไรให้เราช็อปกันบ้าง ตอนนี้ยุ้ยก็มาถึงที่ตลาดซาวไฮ่แล้วนะคะ เข้ามาข้างในตลาดเขาจะมีที่จอดรถกว้างๆอย่างนี้เลย สามารถมาจอดได้ ไม่เสียค่าที่จอด แล้วก็ตลาดที่เนี่ยเขาก็จะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ประมาณ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เขาก็จะขายของเป็นของเกษตรต่างๆ ผลิตภัณฑ์เกษตร ผลิตภัณฑ์โอท็อปต่างๆ ของชาวบ้านที่เขาอยู่ที่นี่นี่แหละ เขาก็เอามารวมกลุ่มกัน แล้วก็มาขายของกันอยู่ที่นี่ เป็นตลาดเล็กๆนะ ไม่ได้ตลาดใหญ่มาก แต่เห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยขายของถูกมาก แล้วก็มีของแปลกๆให้เราเลือกช็อปกันได้เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะเข้าไปเดินดูข้างในกันนะคะ
ซาวไฮ่นี่แปลว่าอะไรอ่ะ
สาวไฮ่แปลว่าชาวไร่ สาวไฮ่เป็นภาษาลาว เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาจะเป็นคนลาวมาอยู่ที่นี่กันเยอะ แล้วเขาก็เลยตั้งชื่อคำว่าสาวไฮ่นั่นเอง แต่จริงๆก็คือเป็นชาวไร่นั่นแหละ เขาก็เอาของมาขายอยู่ตรงนี้ เพราะเมื่อกี้ที่ขับรถมา ก็จะเป็นภูเขา แล้วข้างๆทางเขาก็จะเขียนว่าสาวไฮ่สาวไฮ่หลายร้านมากๆเหมือนกันเนาะ เดินมาเจอเลมอน เลมอนจริงๆเนี่ยถุงละ20 บาท ได้เยอะมากเลย แล้วก็ข้างๆกันขายมะเขือค่ะ 20 บาทเหมือนกัน
ป้ายร่วงแล้วเก็บป้ายก่อน
ถ้าไม่มีป้ายนี่ขโมยไปเลยนะ
ส่วนมากของก็จะมาจากสวนจากฟาร์มเนาะ
ใช่ เป็นของตัวเองแล้วก็เอามาขายที่นี่ เป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชนด้วยอีกอย่าง ร้านนี้จะขายพวกสมุนไพรต่างๆ ไม่เคยเห็นเลยอะอะไรคือฝางก็ไม่รู้เนาะ ดูสิ ห่อละ50 บาท อันนี้คือลูกอะไรก็ไม่รู้ แปลกๆดี แต่แม่ๆน่าจะชอบ แม่ๆน่าจะรู้จักกัน ร้านนี้ขายเมลอนค่ะ โลละ60 4 โล 200 ลูกหนึ่งก็นี่หลายโลแล้วนะเนี่ย
ลูกหนึ่งก็ตก2 โล
อ๋อ ลูกหนึ่งก็ประมาณ2 โล ลูกใหญ่มาก
ค่ะบางทีก็2 โลกว่า
อ๋อ แล้วเขาก็มีแบบว่าปอกแล้วเรียบร้อย ถ้วยละ20 บาท ร้านนี้ขายของฝากซาวไฮ่ เขาจะขายเป็นผ้าพื้นเมือง ดูสิชุดเนี้ยน่ารักมาก 290 บาท ราคาถูกเลยอ่ะ ผ้าดีด้วย อันนี้ใส่แล้วแบบไม่คันแน่นอน เนี่ย น่ารัก แล้วเขาก็จะมีขายพวกเป็นกระเป๋าสานต่างๆด้วย น่ารักดีมาซื้อเป็นของฝากได้ ถ้าใครไปซื้อของกินมาแล้ว เขาก็จะมีโต๊ะให้นั่งกินด้วย นั่งกินอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็เขาเขียนว่ารับฝากขยะได้ทุกร้านค้า กินเสร็จก็ไปฝากร้านค้าได้เลย ตรงนี้มีร้านอาหารตามสั่งด้วย ชื่อว่าร้านข้าวไร่ไข่เจียวหุยร้านน่ารักมากชื่อ แล้วเขาก็เนี่ยเมนูมีประมาณนี้ มีเมนูข้าวไร่ไข่เจียวจริงๆด้วย 35 บาท แล้วก็มีกะเพราไม่ยั้งพี่จัดเลยกะเพราไม่ยั้ง
อยากรู้ว่าไม่ยั้งนี่คืออะไร
ไม่ยั้งใส่กะเพราเยอะค่ะ
ใส่ก็เยอะใส่อ๋อได้เยอะ
อ๋อไม่ยั้งคือใส่กะเพราเยอะ นึกว่าใส่พริกแบบไม่ยั้ง
แล้วก็อีกร้านหนึ่งที่คนกินเยอะๆคือร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวผักกูด อันนั้นคนก็ต่อคิวกินเยอะเหมือนกัน แล้วก็จะมีติ่มซำอีก แล้วก็ทางนู้น น่าจะมีของกินอีก เดี๋ยวไปดูอีก
เดินเข้ามาด้านหลัง เดินเข้ามาลึกๆ จะเจออีก
นี่
ร้านผัดไทยมรดกโลก
มีก๋วยเตี๋ยวหน่อ ก๋วยจั๊บ รักปลาส้ม คืออะไร แต่ละอย่างคือแปลกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เป็นเมนูปลาส้ม
อ๋อ แล้วก็กินกับข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะใช่
เนาะ แต่ว่าผัดไทยนี่น่าโดนมากเลยนะ เดินมาเจอร้านนวดตอกเส้น น่าเข้าไปมากๆนี่เลยค่ะ คุณลุงกำลังตอกตอกตอกอยู่เลย ชั่วโมงละ100มั้ง ประมาณนั้น เห็นเขาเขียนป้ายไว้ โอ้โห ตอกกันแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมลูกค้ามานั่งรอคิวเต็มเลย เราไปนั่งรอไหม แล้วพี่ไปซื้อไปสั่งข้าวไว้
เราไม่ตอกนะ เรากินข้าวแล้วไปเลย
เดี๋ยวเรามาต่อเสร็จแล้วเราไปนั่งกินข้าวพร้อมพี่ นี่ค่ะเราเดินมาเจอกล้วยหวีละ15 บาท ดูค่ะ หวีใหญ่มาก 15 บาทขายได้ยังไง ถูกมากๆ ถ้าเป็นในกรุงเทพคือต้อง 70-80 แล้วอะแบบเนี้ย ได้ข้าวเกรียบปากหม้อมาจ้า 20 บาท น่ากินมาก มีทั้งหมดตั้ง3หรือ4สีเนี่ย ขนมตาลจ้า ชุดนี้ 20 บาท เราก็ได้ข้าวมาแล้วค่ะ นี่เลย สั่งไป2อย่าง ของพี่แมวจะเป็นกะเพราเนื้อสับ แล้วก็ไข่ดาว ของยุ้ยจะเป็นพริกแกงหมูชิ้นไข่ดาวค่ะ 2จานนี้ก็130 บาท ก็ถือว่าเป็นราคามาตรฐานทั่วไปนะ ร้านเนี้ยเมื่อกี้เห็นมีคนนึงเขาสั่งเป็นข้าวผัดเนื้อ โอ้ยน่ากินมาก ถ้ากินอีกคือกินไม่ไหวแล้วแน่ๆเลย แล้วก็ได้ยินเสียงนี่ไหม เสียงป๊อกป๊อกป๊อกอยู่อะข้างหลังอยู่ตรงเนี้ย เขากำลังนั่ง นั่งเอาใบไม้อะมาตอกใส่ผ้า เหมือนเป็นการพิมพ์ลายลงที่ผ้าน่ารักดี เริ่มต้นประมาณ 35 บาท ใครอยากทำกิจกรรมก็ลองมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้
เขาเรียกว่าผ้าทุบใบไม้
อ๋อ ทุบใบไม้ใส่ลงไปที่ผ้าใช่
แต่ไม่รู้จะได้ยินเสียงตอกหรือเสียงเพลง เสียงตอกตรงนี้น่าจะไม่ได้ยิน
ตรงนี้เขาจะมีแสดงดนตรี แล้วก็มีแสดงรำอะไรอย่างเงี้ยของเด็กๆที่นี่ด้วย ก็มานั่งชิลๆได้ค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะหิวแล้ว ตอนนี้คือฝนตกไปเที่ยวไหนต่อไม่ได้เลย เพราะแต่ละที่คือจะเป็นที่กลางแจ้งทั้งนั้นเลย ทำไงดีอะร้องไห้ได้ไหม นี่อุตส่าห์รอดจากเมื่อคืนล้างรถนะ แล้วแบบโพสต์ใน Facebook ว่า เอ๊ะฝนจะตกไหมสรุปเมื่อคืนไม่ตก มาตกวันนี้แทนจ้า จุดต่อมาที่เราจะมาเที่ยวกันก็คือต้นไม้ยักษ์ค่ะ เขาบอกว่าที่นี่เป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นกลางป่าหมากอายุประมาณ 400 ปี ซึ่งหายากๆมาก เมื่อกี้พี่แมวถามว่า แล้วสรุปต้นไม้ยักษ์เนี่ยเป็นต้นอะไรก็บอกว่าเป็นต้นเซียง เขาชื่อว่าต้นเซียง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน แล้วก็ตรงต้นไม้ยักษ์ตรงเนี้ยเขาจะมีเป็นตลาดด้วย เขาเขียนว่า ตลาดต้นไม้ยักษ์นี่เลย ตลาด เขาก็จะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ ก็สามารถมาช้อปปิ้งที่นี่ก่อนเข้าไปถ่ายรูปกับต้นไม้ยักษ์ได้ค่ะ นี่เลยร้านนี้เขาขายเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอม เติมฟรีได้1ครั้ง ก็ซื้อเข้าไปเสร็จปุ๊บดู ขาออกมาเติมฟรีได้1ครั้ง เฮ้ยเก๋มาก ใจสุดๆร้านนี้ ข้างหลังอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นต้นไม้ยักษ์นั่นเองค่ะ ใหญ่ขนาดไหน ดูนี่เราสูงมาก เดี๋ยวยุ้ยจะเข้าไปยืนอยู่ใกล้ๆแล้วให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่มาก
ใหญ่มากใช่ไหม
ถ้าเทียบกับตัวคนก็แวะมาถ่ายรูปเล่นตรงนี้ได้แป๊บหนึ่งก็อยู่ถัดจากตลาดซาวไฮ่ไม่ไกลกัน
ใช่ ไม่ไกลกันเลย แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยคือเป็นอันซีนของจังหวัดอุทัยธานีเลยจ้า ตอนนี้ยุ้ยก็มาแวะซื้อกาแฟกันนะคะ ที่ร้าน Brown Coffee Cafe ค่ะ เขาก็จะเป็นธีมหมีแบบนี้เลย คาเฟ่ธีมหมีน่ารัก แต่งร้านแบบมินิมอลขาวๆไม้ๆอันนี้จะเป็นเมนู dark chocolate นั่นเอง แล้วก็ลาเต้เย็น2 แก้ว 135 บาทนะคะ โอเคราคาไม่แพง แล้วก็จะมีในห้องแอร์แบบนี้มานั่งตากแอร์แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกินกาแฟสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าที่พักกันค่ะ ตอนนี้ยูก็เช็คอินเข้าที่พักของเราในวันนี้แล้วนะคะ เราพักกันที่บ้านนับดาวค่ะ ที่นี่จะเป็นบ้านพักที่มีเพียง 4 หลังเท่านั้น เป็นห้องแบบสไตล์กระจกแบบนี้นะ แล้วก็เป็นสีดำๆ เราจะสามารถมองดาวได้ด้วยนะ ถ้าวันไหนที่ท้องฟ้าเปิดๆอะมองดาวแล้วก็นอนดูดาวจากในห้องพักได้เลย และที่นี่พิเศษมากๆ คือเขาเปิดเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์เท่านั้น มีเวลาให้เรามาพักผ่อนกันแค่ 4 คืนเท่านั้น แต่เมื่อกี้แอบถามเจ้าของที่นี่นะ เขาบอกว่าแต่ถ้าวันอื่นอะลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูก่อนก็ได้ เผื่อเราอยากจะเหมาทั้งหมดเนี้ยเขาก็จะมาเปิดให้นะคะ ราคาห้องพักก็คือคืนละ 2,500 บาทรวมอาหารเช้า ที่นี่เป็นห้องแอร์นะ นอนแบบสบายสบายกันไปเลย เดี๋ยวยูจะพาทุกคนเข้าไปเดินดูที่นี่กันค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเขาจะมีเป็นสนามหญ้าอยู่กลางตรงนี้เลย เป็นกลางบ้านทั้งหมด4หลัง เขาก็จะมานั่งล้อมรอบกองไฟตรงนี้ได้ เหมือนลูกเสือสำรองไง เวลาไปเข้าค่าย แล้วเราก็ต้องคิดกิจกรรมมาเพื่อแสดงรอบกองไฟกันให้พี่คิดหนึ่งกิจกรรม
ดูคอนเสิร์ตได้ไหม
โอ้โหดี
เดี๋ยวให้ยุ้ยไปเต้น
ไปเต้น
cover K-pop
ตรงนี้เลยใช่ป่ะแล้วพี่ก็ถ่ายลงนะ แล้วก็ห้องเราคือห้องไหนนะพี่ห้องนี้ปะ
ห้องนี้ห้องกลางนี่
ห้องนี้ห้องเราห้องนี้ค่ะ คือทุกห้องเขาจะเหมือนกันเลยนะ แล้วก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำๆอ่ะ ตอนแรกที่ยุ้ยมองเห็นที่เนี่ย คือให้ความรู้สึกเหมือน เอ๊ะ ฉันวาร์ปมาอยู่ทาคายาม่าหรือเปล่า ทาคายาม่าคือเป็นแบบนี้เลย บ้านเรือนในเมืองเขาอ่ะเนี่ยตรงนี้ก็ล้อมรอบเขาจัดสวนสวยดีเนาะ
สวยเนี่ย
ดูแลสวนดีมากเลย
มานั่งถ่ายรูปตรงเนี้ยสวย แต่ต้องรอให้แสงแดดร่มกว่านี้หน่อย
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้หน้าเป็นเงา
แสงแข็งมากค่ะตอนนี้
ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูบนห้องเป็น2ชั้นเหรอ
ใช่ที่นี่จะเป็น2ชั้นแล้วก็มีใต้ถุนด้วย ตรงนี้จะเป็นใต้ถุนบ้านมานั่งชิลๆได้ แบบแคร่ไม้ไผ่แบบนี้เลยค่ะ เดินดีๆระวังตกนั่งอย่างนี้ แล้วก็ชมวิวข้างหน้าจะเป็นวิวบ่อน้ำนะ ข้างหน้าห้องเรา มองไปตรงนี้เราจะเห็นเป็นภูเขาไกลๆไกลๆตรงนู้นด้วย วันนี้คือแดดดี ฟ้าใสสุดๆไปเลย ในห้องของเรานะเดินเข้ามาก็จะเจอเป็นมุมนี้เลย มุมแขวนเสื้อผ้า มุมอ่างล้างหน้าตรงนี้นะคะ อุปกรณ์อะไรก็มีให้ครบ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นตู้เย็นแช่น้ำดื่มไว้ เขาแช่ไว้ให้แล้ว2ขวดนะ แล้วก็ตรงนี้เลย มีมาม่าให้ด้วย มีมาม่าให้2กระป๋อง อันนี้ทานฟรีเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นสีขาวดำสะอาดสะอ้าน แบ่งโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยค่ะ ขึ้นมาบนชั้น2ก็จะเป็นโซนห้องนอนนั่นเองที่เราจะนอนชมวิว พร้อมกับกระจกบานใหญ่ๆอย่างนี้เลย กระจกเขาตั้งแต่พื้นจะหลดฝ้าสูงมาก ตรงนี้ก็ปิดม่านได้นะ เมื่อกี้เปิดแล้วเรียบร้อย มองออกไปคือเห็นวิวแบบชัดๆกันแกรเลยค่ะ สวยมาก ว้าว แล้วก็มุมทางนี้จะเป็นมุมโต๊ะญี่ปุ่นนั่งเล่นได้ เขามีบอกให้ด้วย นี่ นั่งจิบชาได้ แล้วก็ข้างๆหน้าตรงนี้ยุ้ยก็จะเป็นทีวีนะครับ
กับแอร์ตัวเริ่มเลย
โอ้แอร์ใหญ่มาก
ถึงว่าเข้ามาแล้วเย็นฉ่ำเลย
เมื่อกี้เราเห็นเขาเปิดไว้ 27 องศา ป้าด 27 องศาเย็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ตรงระเบียงตรงนี้ก็ออกมานั่งชิลๆได้นะ สะอาดสะอ้านเลย ตรงนี้ค่ะนั่งชมวิวเพลินๆ หาอะไรมานั่งดื่มกันกาแฟมานั่งกินตรงนี้คือเพลินมาก แล้วรอบๆเราอ่ะคือเป็นธรรมชาติหมดเลย เป็นภูเขาเป็นต้นไม้ เราก็จะได้ยินเสียงนกแบบจิ๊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 บตลอดเวลาที่นี่บรรยากาศดีมากมาพักผ่อนแบบชิลๆสบายๆเลย อยู่ไม่ไกลกรุงเทพด้วย ขับรถมาประมาณ2ชั่วโมงกว่า3ชั่วโมงประมาณแค่นี้เอง แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวยุ้ยขอตัวไปพักผ่อน แล้วตอนเย็นเดี๋ยวจะออกไปหาข้าวทานกันจ้า ทุกคนคะตอนนี้ยุ้ยมาหามื้อเย็นกันที่ตลาดของเทศบาลเขาเลย ก็จะอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านไร่เลย มีของขายเยอะมาก แล้วก็มีเซเว่นด้วย คือเนื่องจากว่าละแวกเนี้ยเขาก็จะมีร้านอาหารเยอะเนาะ แต่ว่าทีเนี้ยยุ้ยกับพี่แมวอะไม่ค่อยเป็นคนที่ชอบกินร้านอาหาร เนื่องจากว่าเราอยู่กันแค่2คนไงแต่เราอยากกินหลายอย่าง พอเราสั่งหลายอย่างเราก็กินไม่หมดอยู่ดีอะไรเงี้ย เราก็เลยอยากกินอะไรง่ายๆ แล้วก็ละแวกนี้เขาก็จะมีร้านหมูกระทะ ร้านจิ้มจุ่มเยอะ หรือว่าจะเป็นร้านอาหารที่พักเขาก็จะแนะนำเป็นร้านลุงโภชนา ก็จะมีปลาจุ่ม ก็ลองมากินกันได้นะคะ
ส่วนตอนนี้เราก็ไปหาของกินจุกจิกจุกจิก
ใช่ ถ้าแบบเนี้ยเรามาเดินอย่างนี้ใช่ปะ300 เราจะซื้อได้เยอะมากๆ แล้วเดี๋ยวเอากลับไปกินที่ที่พักเนาะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อเช้านะเราก็ไปทานข้าวเช้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะ ที่นี่เขาก็จะเสิร์ฟอาหารเช้ามาให้เราเป็นเซตๆ ก็จะเป็นข้าวต้มไก่สูตรโบราณ เขาบอกว่าสูตรเนี้ยเป็นสูตรของอากงเลย ก็คือแต่ก่อนอากงเขาเคยเปิดร้านขายข้าวต้มอันเนี้ยอยู่ที่ในตัวเมืองอุทัย แล้วตอนนี้ก็คือไม่ได้ขายแล้วนะ เขาก็เอาข้าวต้มอันเนี้ยมาทำให้ลูกค้าทานค่ะ แล้วก็เมื่อวานที่เราเช็คอินเข้ามาใช่ไหม เราก็จะได้ดื่ม welcome drink เป็นน้ำเก๊กฮวยสูตรของอาม่า แล้วก็คุกกี้อ่ะเป็นสูตรของคุณแม่เจ้าของที่พักที่นี่ อร่อยทุกอย่างเลยชอบมาก คือยุ้ยชอบเพราะว่าเขาทำกันเองในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ลูกช่วยกันดูแลช่วยกันทำน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วเมื่อคืนเราเห็นดาวแบบเต็มท้องฟ้า คือนอนอยู่ในห้องก็ดูดาวได้จริงๆนะ เพราะว่าห้องเขาเป็นกระจกใช่ไหม ดูดาวไปชิลๆ คุณแม่บอกว่ามีลูกค้าท่านอื่นนะถ่ายแล้วก็เห็นเป็นทางช้างเผือกเลย ใครอยากมาล่าช้างเผือกก็คือให้มาที่นี่ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บของเช็คเอาท์นะ แล้วก็จะไปเที่ยวกันต่อในอำเภอบ้านไร่เนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้ยูก็มาถึงที่วัดถ้ำเขาวงแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือจะเป็นวัดชื่อดังเลย เมื่อใครมาถึงอำเภอบ้านไร่ก็ต้องมาที่นี่ วัดนี้เขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือนี่เลย เขาจะเป็นสถาปัตย์แบบเรือนไทยนะ หลังคาเป็นเรือนไทยหมดเลย แล้วก็อยู่ท่ามกลางภูเขาหินปูน สวยแบบอลังการงานสร้างเหมือนวาร์ปมาอีกที่หนึ่งเลยอะ ไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลย
เมื่อกี้ทางเข้าขับรถเข้ามาก็ดูลึกลับนะ
ใช่
ดูเหมือนแบบเอ๊ะเราจะมาโผล่ที่ตรงไหน พอเข้ามาตรงนี้แบบโหอลังการสวยงาม
อลังการมากจริงๆใครมาเที่ยวบ้านไร่คือต้องมาเลยที่นี่นะคะสวยมากจริงๆแล้วก็สามารถเดินขึ้นไปได้ด้วยนะเดินขึ้นไปแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีบริเวณเป็นถ้ำด้วยถ้าใครเป็นสายเดินถ้ำก็สามารถเดินได้แล้วก็จะเป็นบ่อน้ำล้อมรอบโอเคเราก็มาไหว้พระกันที่นี่นะคะแล้วก็มาถ่ายรูปที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ห้ามพลาดเลยค่ะ
เราก็สามารถขึ้นไปบนศาลาทรงไทยด้านบนได้ด้วย
ใช่ขึ้นไปดูได้รู้สึกว่าจะมีทั้งหมดประมาณ4ชั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ได้ด้วย
ได้ไหม
ได้เนี่ย มีตั้งเหรียญได้ด้วยค่ะเหรียญ10ด้วยนะ นี่ก็จะเป็นวิวจากชั้น4บนศาลานะคะที่เมื่อกี้เราปีนป่ายบันไดไม้ขึ้นมาค่ะจะเห็นเป็นวิวสระน้ำแบบนี้แล้วก็มีภูเขาล้อมรอบเลยสวยเลยอ่ะ เหนื่อย <laughs> แอบเหนื่อยเบาๆนิดนึงเมื่อกี้ก็ไปขอพรมาแล้วเรียบร้อยพรน่าจะสำเร็จเพราะว่ายุ้ยไปตั้งเหรียญ10ตั้งอยู่ด้วยถ้าใครมาเที่ยวที่อำเภอบ้านไร่นะคะก็อยากให้แวะมาที่นี่ค่ะวัดถ้ำเขาวงค่ะ
เหนื่อย
ตอนนี้ยุ้ยก็มาอยู่ที่ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดที่สวยมากๆของจังหวัดอุทัยธานีเขาบอกเป็นอันซีนเลยก็ว่าได้นี่เลยค่ะ เป็นฝายน้ำล้นแบบนี้เป็นช่องลงไป แล้วคนก็จะไปยืนอยู่ตรงกลางตรงนู้น ถ่ายจากข้างล่างก็คือจะเห็นเนี่ยเห็นไหมน้องเดินมาเป็นแบบให้ละ เฮ้ยน่ารักดีอ่ะที่เนี้ยคือยุ้ยอยากมาก่อนหน้านี้อยากมาแต่ทีเนี้ยคือช่วงนั้นที่เราจะมาเป็นช่วงที่หน้าแล้งหน่อยแต่ช่วงเนี้ยเป็นช่วงหน้าฝนน้ำเขาก็จะล้นล้นล้นลงมาแบบนี้สวยมากแล้ววิวค่ะถ้าเรามองไปดูสิจะเป็นวิวภูเขาล้อมรอบเลยอ่ะตรงนี้คือ Amazing มากๆเลย
ป่ะเดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปเล่นข้างล่างกัน
ใช่แต่เขาบอกว่าให้ใส่เป็นรองเท้าแตะ จะสะดวกกว่าแล้วก็ระวังลื่นด้วย นี่ไงเราก็ใส่รองเท้าเดินลงมาข้างล่างแบบนี้ก็ได้ค่ะ น้ำประมาณแค่นี้เอง
ลื่นไหมตรงนี้
ไม่ค่อยนะ ค่อยๆเดินก็ได้อยู่นะ น้ำเย็นมากอยากว่ายเลย
น้ำไม่ได้ลึกนะน้ำแค่นี้เอง
ใช่แค่นี้เอง ยังไม่ถึง ตะตุ่มเลย
เขาจะมี2ล็อก2ช่องก็แบ่งๆกันได้เข้าคิวแบ่งกันได้
ใช่ ไปถ่ายรูปมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ที่นี่นะมาถ่ายรูปสวยมากๆสมแล้วที่เขาบอกว่าเป็น unseen ของอุทัยธานีอีกหนึ่งที่เลยนะคะ แล้วก็สำหรับทริปนี้ที่ยุ้ยมาเที่ยวอุทัยธานี 2 วัน 1 คืนก็เป็นการมาเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพขับรถมาประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะ ที่เที่ยวเขาก็ค่อนข้างธรรมชาติ แล้วก็มีภูเขาล้อมรอบเราอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะดีมากๆ อยากชวนทุกคนมาเที่ยวที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวยุ้ยขอตัวก่อนนะคะ แต่ว่ายังไม่กลับกรุงเทพนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อที่ลำตะเพิน ซึ่งที่ลำตะเพินเนี่ยเขาก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำที่มี อาณาเขตระหว่างจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็กาญจนบุรีไปะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อที่ลำตะเพินฝากดูคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย